ฮัลโหล ฮัลโหลฝนตกบ่ได้ยิน ฟ้าลงฟ้าลง ครับฝนตกอยู่หน้านี่ละอยู่หน้าละฝนแห้งฝนแห้ง ฟ้าลงฟ้าลงเท่านี้ละเท่านี้ละเดี๋ยวก็กลับฝนเศร้าก็กลับ สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับกับบรรยากาศยามแลงๆครับถึงแล้วงานแล้วเวียกจากทุกๆภารกิจและทุกๆหน้าที่วันนี้ก็เดินทางไปคุยงานคดีกับเจ้านายมานะครับบ่สามารถลงเฟซได้นะครับเรื่องงานตำรวจในหน้าที่บ่สามารถลงเฟซได้ โอ้ เมื่อยนะมึงสาธิตมึงกินข้าวหรอบ่นี่ เนี่ยเดี๋ยวก็ตายหรอกมึงบอกคุยเอ้ยนั่งมึงกินเหล้าแต่ยังกี่โมงนี่ ฮะ ไอ้ว่างกับมึงก็ออกแรงออกกำลังกายได้เด้อเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ เอาเฮ้ย ตายหาเมียเดี๋ยวเขาหนึ่ง เมียโทรมาเว้ย เดี๋ยว ตัดสายก่อน เมียกูโทรมาเมียกูโทรมากูตัวว่ากูนอนแล้ว เขามือเงื่อนนี่กูบอกว่ากูนอนแล้วมีโอกาสมายามผม เฮ้ยโทษนำโทษนี่ใช่ปะ บอกวุฒมึงมีแผลยังกับเบื่อเขาอยู่อ่ะบักเกม
บ่มี
ตัดสายตัดสาย
แล้วผมว่า
อะไรกันนะ
มีกับอายแล้ว
ห่วยจากแล้วกูก็ยังบ่ได้มีหยังวะ เอาไงดีวะ เฮ้ย ฝนตกเว้ยเฮ็ดกูเนี่ย บอกกูเมื่อบ่ได้
อีดีไว้
เออเจมไปลากสายยางมา
โอ้
เดี๋ยว
ใจ
นิ่งๆเอ้ยลังมึงไปเปิดเบ้าน้ำดิเบ้าน้ำ เดี๋ยวเสียงดังเด้อฝนตกเด้อเดี๋ยว กูจะบอกว่ากูเมื่อบ่ได้ เฮ้ยสายเข่าเราเปิดเลยเปิดเลยโทรมาแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
เร็วเร็วเฝ้าฝนเฝ้ามาที่ล่ะ ฟ้าลง ฮัลโหล ฮัลโหลฝนตกบ่ได้ยิน ฟ้าลงฟ้าลง ครับฝนตกอยู่หน้านี่ละอยู่หน้าละฝนแห้งฝนแห้ง ฟ้าลงฟ้าลงเท่านี้ละเท่านี้ละเดี๋ยวก็กลับฝนเศร้าก็กลับ ฟ้าลงฟ้าลง โอ้ มึงกับป่าที่ไหนเห็นเว้ย แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนมันจืดแล้วโอเค โอเคเมียกูเสืออยู่เมียกูเสืออยู่ เมียเสืออยู่ โอเคนะพี่น้องเนาะอันเท่านี้ละผมเงียไปเรียนแบบนะ ฝนตกฝนตกสวัสดีครับ